ตั้งได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นส่วนท่าน อดีตประธานสภาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอื่นนะคะซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องสภา
แบบใด
ขอตามบ้านเลขที่
น้องครับ เปิดอันนี้น้ำเลยบ่ครับ
เปิดเปิดหมด
เปิดเผยเปิดเผย เขาออกมาครับเด้อ
เขาใส่ลอตเตอรี่ เพราะว่าสมาชิกเอาเวลาเอาหวยมาส่งเพิ่นก็ไปใส่กระเป๋า
โอ้นี่หลังน้องเนี่ยสี่สิบ แต่ผมก็อ่านเป็นห้าร้อยสี่สิบล้าน
อันมันเป็นแบบว่า
เดี๋ยวกินก่อนนะครับ
จ้าเอาไปโลดก็เป็นอย่าง ใช้กระเป๋า เพราะว่าเขาจะมีเครื่องซีลอยู่ที่วังสะพุง จะซีลเป็นมัดละร้อยสองร้อยยกขึ้นรถเลยไม่ต้องใช้กระเป๋า
ตู้เย็น
อันนี้บ่หุ่นจักน้ำจ้ะ
ใช่ไหม ตู้เย็นที่ รถเปียก
สร้างไฟสร้างม่านสร้างแอร์ยังเขามา
ตอนที่หาออกจากบ้านเราไม่หา
มีเงินเพิ่นเลยต้อง
ไปเดี๋ยวไปรอบๆบ้านกันนะ
ผมเห็นบ้านผมจับได้
ไม่รู้ได้ลงพักอยู่แล้ว
กระเป๋าเงิน
ว่าอะไรมา
บ้าน
ว่าอะไรมาคน ผมไม่อะไร
พี่ต้องทำหน้าตาแบบหนัก
เอาไฟฉายหน่อยนะ
ชิ้นนี้ อยู่ใส่ครับ
ใบมือนั่นเพราะว่าอัน แกโทรมาบอก
นะครับลูก
คะ
สร้างของเขาได้แล้วครับ สร้างนะครับของเขาเขาได้ครับ
นี่เด้ร้านมัน